เฮ้ย ติดง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แค่วางบล็อกลงไป ดึงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
กด เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการติดฟิล์มAMae ติดง่ายไหมต้องใช้อุปกรณ์อะไรหรือเปล่า ไปดูกันครับ
เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max มาติดฟิล์มกระจกAMae กับทางร้าน ขั้นตอนแรกจะทำความสะอาดเครื่องใช้ผ้าและน้ำยาเช็ดหน้าจอพยายามเช็ดให้สะอาดมากที่สุดเพื่อไม่ให้มีรอยนิ้วมือติดกับหน้าจอ
ใช้ พยายาม เพื่อ
หลังจากนั้นจะใช้เทปใสแปะฝุ่นออกให้หมด แปะให้ทั่วหน้าจอได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการเอาฝุ่นออกที่ดีมากๆ ถ้าใครไม่มีเทปใส เราแถมสติกเกอร์แปะฝุ่นให้ในกล่องด้วยนะครับ ต่อมาแล้วก็เอาฟิล์มกระจกAMae ออกมาแบบนี้เลยฟิล์มของเราจะมาพร้อมกับบล็อกติดตั้ง
ฟิล์ม
ติดง่ายไม่ต้องกะระยะให้ยุ่งยาก ก่อนจะวางลงไปเราก็ใช้เทปใสแปะฝุ่นขึ้นมาอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ แล้ววางลงไปได้เลยครับ วางเสร็จแล้วก็ลูดพลาสติกด้านล่างออก จากนั้นก็กดปุ่มตรงกลางเพื่อไล่ฟองอากาศออก แล้วก็ดึงบล็อกช่วยติดออกได้เลยครับ ถ้ามีฟองอากาศเล็กๆตามมุม เราก็ใช้นิ้วค่อยๆ กดไล่ฟองอากาศ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะออกมาใสแบบนี้เลย กันฝุ่นกันกระแทกได้ดีมากๆ
เป็นไงล่ะครับ ติดง่ายแถมราคาไม่แพงอีกด้วย ถ้าสนใจสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ด้านล่างได้เลยนะครับ